ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ จะได้เดินทางมาฮอดหัวหินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงไปเก็บบรรยากาศชายทะเลหัวหินเลยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นทะเลที่สวยงามที่สุดนะครับ แถวหัวหินนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นชายหาดส่วนหนึ่งของหัวหินนะครับ นี่แหละครับ ลุงศักดิ์ไปเอาบรรยากาศชายทะเลหัวหินนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ คนไทยเฮาหลายส่วนหลายก็สิอยู่แถวชะอำนะครับ ชายหาดชะอำ ลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะ ได้เดินทางมาหัวหินอีกเทื่อนึงครับ มาเอาบรรยากาศชายทะเลมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สวยงามอีหลีนะครับ นี่แหละครับ ทะเลหัวหิน เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามลุงศักดิ์พาเที่ยวพาเลาะเด้อครับ มีโอกาสไปท่องเที่ยวหม่องใดก็สิเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บ่เน้นเฮ็ดคลิปยาวนะครับ พี่น้องสิได้เบิ่งบ่เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ ถ้าเบิ่งดนหลายก็สิเบื่อหน่ายนะครับ เอาสั้นๆมาให้พี่น้องเบิ่งว่าหม่องนี้อยู่หม่องใดนะครับ บางคนก็สิเคยมาแล้วนะครับ